อาจารย์เอสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการรหัสเขาเราเท่เช่นเคยครับทุกคนสำหรับ EP นี้มาอยู่กันใน EP ที่ 34 นะครับทุกคนสำหรับ EP นี้ครับผมพี่ท็อปนะครับจะปลอมตัวสายฟรีครับทุกคนไปปักธงจีบสาวในย่านคนชิลนั่นเอง
Nope.
สำหรับ EP นี้นะครับก็จะแต่งตัวสายฟรีแบบนี้เลยนะครับทุกคนไปจีบสาวในย่านคนชิลสไตล์แบบทหารแบบตึงๆหล่อเท่หล่อเท่หน้าขาวคอดำปากแดงอะไรทำนองนี้นะครับทุกคนก็เอาชุดนี้ไปจีบสาวเดี๋ยวไปลุ้นกันในย่านคนชิวว่าคลิปนี้พี่ท็อปจะได้สาวสักคน2คนไหมนะครับทุกคนก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยละกันและก็สำหรับคลิปนี้
Nope.
ใช้ชื่อครีมทิมหวยเช่นเคยนะครับทุกคนบอกเลยว่าชื่อนี้สาวชอบนะครับผมและก็ครับสำหรับเซตการแต่งตัวใครอยากแต่งตามก็แต่งตามกันได้นะจะเป็นนี่เลยนะครับผมเป็นหมวกเบเล่นะเป็นหมวกกัปตันนั่นเองนะครับทุกคนแล้วก็จะเป็นแว่นตาตักไลท์ครับผมและก็จะเป็นลายเพนหน้าคราวสปาเดสนั่นเองนะครับทุกคนหรือว่าไอ้พวกที่แบบเรียกหน้าขาวหน้าขาวกันนั่นแหละนะครับผมแล้วก็จะเป็นนี่เลยนะครับเป็นเสื้อฮีโร่เบิร์นนะครับทุกคนเป็นเสื้อ rank heroic นั่นเองลืมแล้วว่าซีซั่นเท่าไหร่นะครับแล้วก็จะเป็นในส่วนของกางเกงลายเสือนะครับแล้วก็จะเป็นรองเท้าขนเป็ดนะครับทุกคนก็สำหรับเซตการแต่งตัวตามนี้เลยนะครับผมและก็ท่าทางในคลิปนี้เอาไปจีบสาวก็ตามนี้นะมีท่าให้หัวใจท่า XVIP 8 ครับผมนี่ หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบครับผมหล่อเท่ไปดีท่านี้แล้วก็ท่าปักธง2ท่าเช่นเคยครับทุกคนแล้วก็จะเป็นท่า7นะครับผมนี่นะฮะอันนี้ก็จะเป็นพาราเฟล
Nope.
อันนี้ AN94 ครับผมแล้วก็ UMP ครับทุกคนนี่หล่อเท่แล้วก็ฟาร์มาร์ทครับผมแล้วก็จะเป็นท่า8ครับทุกคนนี่เลยนะฮะก็จะเป็น MP40 แล้วก็จะเป็นลูกซองแมงป่องนั่นเองแล้วก็จะมีท่า7เป็นกอซ่าและก็นี่เลยนะครับผมปิดท้ายด้วย XM8 หล่อๆเท่ๆนั่นเองนะครับทุกคนสำหรับท่าทางในคลิปนี้ก็ตามนี้เลยนะครับผมโอเคทุกคนเดี๋ยวเรานะไปจีบสาวในย่านคนชิลกันเลยดีกว่านะครับทุกคนเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับผมเดี๋ยวไปลุ้นกันว่าแต่งตัวแบบนี้จะได้สาวไหมนะครับทุกคนโอเคไปจีบสาวกันเลยครับผม let's go ปิ้ว เอาล่ะเอาล่ะมาอยู่ในย่านคนชิลแล้วครับทุกคนห้องนี้คนเยอะมากครับผมแต่ก็ไม่ค่อยมีสาวเลยวะทุกคนโหอะไรวะเนี่ยห้องนี้ไม่มีสาวเลยอะเศร้าวะทุกคนเฮ้ยยังไงดีเราจีบใครดีวะเนี่ยทุกคนห้องนี้อ้าวเฮ้ยเอาอ๋อตกใจนึกว่าบอทออกมาวิ่งนะฮะเอ้ยเดี๋ยวนะสาวคนนี้ก็ได้นะฮะสาวมาย่อกับพ่อหนุ่มคนนี้อุ๊ยสวัสดีครับเฮ้ยสวัสดีครับเฮ้ยสวัสดีเอ้ยเอออ้าว ทำไมบอทมันเยอะจังวะห้องเนี้ย นี่ให้หัวใจสาวอุ้ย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 สายเติมเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้เอาเอา ทุกคนครับนี่แหละ หลายใจไม่ใช่เรื่องที่ดีเฮ้ยยังไงเธออุ้ยโอ้โหกูเลือกยังไงดีนะน้องเอ้ยชื่ออะไรครับเนี่ย อุ้ยสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้โหสองคนเลยได้ไหมอ่ะเฮ้ยสวัสดีกูย่อทั้งคู่เลยอ่ะเอาโอ้โหเลือกไม่ถูกเลยว่ะทุกคนจังหวะนี้เฮ้ย แท้คะแท้คะอ๋อเธอคะครับ อะไรวะเนี่ยอุ้ยทุกคนมันเลือกยากว่ะโหระหว่างแบบ โอ้โหสาวที่ภักดีต่อเรากับสาวที่เข้ามาจีบเราโหอะไรกันครับเนี่ยโห ขออยู่ระหว่างกลางก่อนแล้วกันนะครับทุกคน เฮ้ยยังไงดีทุกคนผมเลือกไม่ถูกอ่ะโอ้โห เศร้าอยากร้องไห้นะฮะทุกคน ท้อแท้เมียมาตามเอ้ยไม่ใช่ครับเอ้ยไม่ใช่ครับ ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับโอ้โห แล้วคือเมื่อกี้สาวพิมพ์อะไรนะ อ่านไม่ทันอ่ะ ถามใหม่ถามใหม่ถามใหม่อะไรนะครับอ้าวเอาร้องไห้เฉยอะไรวะเนี่ยเฮ้ยงง เฮ้ยอะไรอ่ะ อะไรหรอถามใหม่ก่อนเลยเล่น1-1ไหมคะเธออ้าวอุ๊ยโอ้โห เล่น1-1ไหมคะเธอ แล้วเราจีบเธอได้ไหมนี่ใจนี่จะอยากพิมพ์ว่าขอเล่นเธอได้ไหม <laughs> ไม่ได้เดี๋ยวโดนด่านะครับทุกคน <laughs> ขออภัยขออภัย ให้หัวใจไปได้หนึ่งทีนี่ หวานเจี๊ยบ คือกูจะ1-1อีโง่เอาแล้วน้องคนนี้ก็อกหักโอ้โหเอาโอ้โหทุกคน โอ้โหกูไม่น่าหลายใจเลยอะทุกคนครับนี่แหละ โอ้โห โดนสาวด่าอีกกูรู้งี้กูถามเลยว่าเล่นมึงได้ไหมเอ้ย ด่าทำไมครับแค่จีบ งงอะ ด่าทำไมก่อนผมแค่มาจีบคุณเองอะ แล้วคุณเข้ามาหาผมเองนะคุณอะไรโอ้โห คุณด่าผมทำไมอ่ะครับ งงเลยแค่เราพิมพ์แค่คำว่าจีบไปแล้วมาบอกผมเฉยแล้วมาพิมพ์ด่าผมยับเลยอะไรอ่ะ
Nope.
1-1ไงจะจีบโอ้โห พูดไม่ได้พูดไม่ได้ขออภัยครับทุกคนเฮ้ยท้อแท้เลยว่ะสาวคนนี้ แล้วจีบได้ไหม ถามอีกดอกนึงแล้วจีบได้ไหมอะครับฮะ ขอตรงประเด็นเลยแล้วจีบได้หรือเปล่าด่าแล้วก็ช่วยคุยกับเราสักพักหนึ่งก่อนได้ไหมเราอยากรู้อ่านไทยออกปะ ทำไมจีบไม่ได้อ่ะเอาดิ กูจะ1-1โอ้โหอีนี่มันเสี้ยน1-1จัดเลยว่ะ <laughs> อีนี่มันเสี้ยน1-1จัดเลยว่ะทุกคนจัดรั่วว่ะเอ้ยเอาดูมันด่าผมอีกแล้วครับทุกคนโอ้โหไม่น่าหลายใจเลยอ่ะโอ้โหรู้งี้ได้น้องคนนี้ก็จบแล้วอ่ะ <laughs> เฮ้ยเศร้าว่ะทุกคน ขอถามขอเหตุผลหน่อยนะฮะขอเหตุผลจัดไป
Nope.
กูมาหาคน1-1ไม่ใช่ผัวโอ้โห ขอเหตุผล ขอเหตุผลที่จีบไม่ได้หน่อย อ้าวพิมพ์ไม่ได้อีก ที่จีบไม่ได้เพราะ จัดไปครับทุกคนที่จีบไม่ได้เพราะอะไร ที่จีบไม่ได้เพราะอะไรครับอยากรู้ สาวแม่งเซียน1-1จัดอะทุกคนคือแบบคือ ไงสาวบอกผมก็เลยจีบไม่ได้ เฮ้ยพิมพ์ไปดิแต่ผมรวยนะ เอาดิแต่ผมรวยนะแต่รวยมึงเอาปะล่ะแต่รวยมึงเอาไหมผมจัดให้เอาดิ <laughs> เอาบอกผมบ้าอีก เฮ้ยขออนุญาตส่องโปรไฟล์นิดนึง ฟ้าใสจุบุนะฮะ อุ้ย IG ไอใจยาลู หูยอะไรเนี่ย HI High SV อ๋อซันชายซันชายแรกๆเธอคะหลังๆกูจริงจริงแรกๆเธอคะเอ้ย กูเจอคนขี้โม้อีกแล้วโอ้ ไหนเรียกที่รักหน่อยไหนเรียกที่รักหน่อยนี่จัดไปตึงๆมาทุกคนเดี๋ยวเราปักธงโซเฉาทุยโอ้โหทำไมกูต้องเหน่อด้วยวะเนี่ยมาทุกคนเดี๋ยวเราปักธงโซอีกแล้วโอ้โห ที่รักพ่อ <laughs> ทุกคนกูโดนสาวเล่นพ่ออีกแล้วว่ะเอ้ยท้อว่ะมาทุกคนปักธงใส่สาวเลยละกันครับผมมาครับ1 2 3
I'm just tryna ball while you blowing on my
เรียกแม่นี่มาว่าซานนี่แอคโชไปแอคโชไป1-1ดิโห ร้อง1-1ดิเอ้ยถามดิ1-1ได้เป็นผัวไหมนี่เอาดิ1-1ได้เป็นผัวไหมอะ <laughs> อยากเล่นเอ้ยเอาดิ1-1ได้เป็นผัวไหมครับถามก่อนเลยถ้า1-1ได้เป็นผัวเดี๋ยวกูแอดเพื่อนเลยเอาดิ เอาปะล่ะเอาไหมล่ะสาวฮะ1-1ได้เป็นผัวไหมอะครับนี่ เอาดิเฟี้ยวๆเลยโซสาวครับทุกคนขออนุญาตอะอะไรนะเมื่อกี้อ่านไม่ทัน อะไรนะครับเอ้ยนี่ผมคุยดีมากเลยนะเนี่ยแบบมีครับมีคะทุกคำ แต่อีนี่มาเล่น โอ้ยเฮ้ย อ่ะกูเดี๋ยวกูแอดเพื่อนก่อนเลยแป๊บแป๊บแป๊บนะทุกคน แป๊บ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 เอาแล้วมึงแอดเพื่อนไม่ขึ้นวะเฮ้ย จัดไปงามๆออกมาเลยน้อง จัดไปครับผมขออนุญาตใช้คำพูดที่มันสุภาพนิดนึงนะครับทุกคน เฮ้ยขนลุกเลยกูโดนดอกเมื่อกี้เข้าไปขนลุกอ้าวสาวไปแล้ว โอ้ยทุกคนผมขอโทษ เฮ้ยที่ผมหน้ามืดตามัวไปหน่อย <laughs> ผมขอโทษครับผม ขออภัยจริงๆครับทุกคนแบบเจออย่างนี้ผมก็ มันก็ต้องมีสันดานดิบเกิดขึ้นบ้างแหละว่า <laughs> โอ้โหแม่เจอคำนั้นเข้าไป ไม่มีใครที่จะนิ่งเฉยผมบอกเลย
Nope.
เฮ้ยไปทุกคนเดี๋ยวเราไป1-1กับสาวดีกว่าครับผม โดนดอกเมื่อกี้เข้าไปคือแม่งแบบ โอ้โหเล่นอะไรได้ก็เล่นอะบอกเลย จริงทุกคน <laughs> เล่นอะไรได้ก็เล่นนะฮะจังหวะนี้ไปครับผม let's go ทุกคนเดี๋ยวเราไป1-1กับสาวกัน let's go ปิ้ว เอาล่ะครับมาอยู่ในเกมแล้วครับทุกคนเดี๋ยวเรานะครับผมไปจัดสาวกันเลยดีกว่านะฮะโอ้โหแหมโดนเปิดจั่วหัวมาสักขนาดนั้นใครเล่าจะอยู่เฉยนะครับทุกคนผมบอกได้คำเดียวว่าเล่นโหมดไหนได้ก็เล่นเถอะนะฮะไปทุกคน let's go ก็คือผมไปส่อง IG มาแล้วอ่ะโอ้โห หนูกล้าพูดคำนั้นมาได้อย่างไรครับน้องบอกเลยว่าแบบโอ้โห <laughs> ดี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  เอ้ยกูรู้สึกว่าคลิปกูนี่เริ่มหนักขึ้นเรื่อยๆแล้วนะครับ จะเอ๋ตัวเอง หัวโยกนี่ขนาดไม่ได้เล่นนานนะครับเนี่ยอุ้ยตั้งไอวอช้าวะทุกคน ผมตั้งไอวอช้า เศร้าอ่ะผมไม่ได้เล่น1-1นานมากนะครับถ้าเล่นก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับทุกคน <laughs> ไปครับผมรีบจบกันเลยดีกว่าอุ้ยรู้งี้ผมสร้าง5วินนะครับผมเผลอไปสร้าง7รอบเว้ย ไม่ไหวว่ะไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว นานเกินอ่ะนานเกินอ่ะผมอยากดูแล้ว <laughs> หยอกหยอกหยอกครับหยอกครับแหมผมไม่ใช่คนอย่างนั้นนะครับผมคอนเทนต์แหละคอนเทนต์แหละไม่มีอะไรหรอกเอาคอนเทนต์เฉยๆ เฮ้ยจ้าเอ๋น้องอุ้ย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 ยังไงยังไงไอ้นั่นเนี่ยไอ้ ยิงตีนะ เฮ้ยโอ้โหหัวหลุดหัวหลุด เฮ้ยจังหวะนี้กูเกือบไปเกือบเอาเกือบไปหวัน หัวโยกครับน้องอย่าลู บอกเลยจังหวะนี้ถ้าโคสเท เดี๋ยวขออนุญาตแปลงร่างนิดหนึ่งนะครับทุกคน มาแล้วอัศวินรัตติการนะครับจังหวะนี้เดี๋ยวเราไปเซิงหัวสาวกันเลยดีกว่านะครับผม บอกเลยว่ามันแน่นอนนะครับทุกคนคลิปนี้ หลังจากที่ผมไม่ได้เล่น 1-1 มาประมาณ <laughs> 3 เดือนน่าจะประมาณ 3-4 เดือนนะครับทุกคนก็เดี๋ยวมาดูกันว่าผมจะเอาชนะ สาวคนนี้ได้หรือเปล่านะครับ แล้วคือ IG อย่างดีอ่ะน้องเขาโคตรน่ารักอ่ะแต่ปากดีไปหน่อยแต่ก็นั่นแหละก็คุ้มโอ้โห คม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  คุ้มค่าคุ้มค่ากับข้อเสนอนะฮะ เฮ้ยหลอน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 ยังไงเอ้าหลอนหลอนหลอน อุ้ยโอ้โห อุ้ยยังไงน้อง อุ้ย หูไม่ตุย โอ้ยยังไง ปุ๊บ จ้าเอ๋ตัวเอง สวัสดีครับน้อง อุ้ยบอกเลยว่ายังหลอนนะตอนเนี้ยหัวโยก หือแหม่เดือดจริงเดือดจริง คือกูลนจัดอะไม่ได้เล่นนานคือลนจริงเว้ยทุกคน <laughs> โคตรลนอะแล้วคือผมไม่ได้สร้างโหมดที่แบบว่ายิงแค่หัวไงคือมันเป็นพูดไงดีวะมันเป็นโหมดที่แบบว่าคือยิงตัวก็ตายอะทำนองนั้นนะครับทุกคน ก็ นั่นแหละก็ตึงมือหน่อยนะหลังจากที่ไม่ได้เล่น1-1มานานตอนนี้แบบน่าจะอยู่ประมาณ top 2ของประเทศนะครับทุกคนหายไป3เดือนตอนนี้ฝีมือก็น่าจะอยู่ที่2ของประเทศแหละนะครับก็คิดเอานะสาวถึงกับ จะไอ้นั่นให้ดูอ่ะกูงงเลยอ่ะพิมพ์คำนั้นมาได้ยังไงน้องหน้าตาก็ดีทำไมหนูเป็นคนแบบนี้ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ดูเองหยอกหยอกหยอก หยอกหยอกก็บอกว่าหยอกไงครับนี่ให้หัวใจนั่นแน่ปักธง ปักธงนี่หวานเจี๊ยบ แม่สาวคนนี้มันเอาเรื่องจริงเลย เฮ้ยไม่คิดว่าจะใจถึงอะเนาะแม่โคตรสปอร์ตอะสาวคนนี้ผมพูดเลยว่าโคตรสปอร์ตอะ เอ้ยไอ้ท็อปเอ้ย บุญมึงจริงๆเนาะบุญมันจริงๆเนาะไม่ต้องอิจฉาครับน้องไม่ต้องอิจฉาครับน้อง เฮ้ยไม่ต้องอิจฉากูดูคนเดียว <laughs> หยอกหยอกหยอก หยอกครับผมหยอกครับไม่มีดูอะไรนั้นครับ จ๊ะเอ๋ เอ้ยหูเฉียวหัวนิดเดียว จ๊ะเอ๋อุ๊ยโอ้โหโดนตัวว่ะ เจ็บนะนั่น2 เม็ดคือเจ็บนะนั่น เฮ้ยเฮ้ยหลอนหลอนหลอน หัวโยก หัวโยกครับนี่ขออนุญาตแอคในแอคโชว์ปักธงใหม่ไปหนึ่งเท5-0แล้วนะตอนนี้5-0แล้วนะ ยังไงหนูยังไง หนูยังไงล่ะครับ นั่นแน่ <laughs> คือตอนนี้กูดีดดิ้งจัดอะพูดจริงทุกคนตอนนี้คือผมสะดีดสะดิ้งจัดเลย โอ้ยอยากรีบชนะทุกคนจริง ไม่ใช่เลยหรอกเดี๋ยวผมจะไปอัดคอนเทนต์อื่นต่อไงอยากรีบชนะอยากรีบชนะไม่อยากเสียเวลาไงแบบผู้หญิงปากดีไม่อยากเสียเวลาสักเท่าไหร่นะครับทุกคนผมจะได้ไปทำอย่างอื่นต่ออุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยมุมนี้มุมนี้มุมอันตรายมุมอันตราย จะโอ้ยเอ้ย ต่างคนต่างหลอนไว้ช็อตเมื่อกี้ โอ้ยเฮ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 ้ย ยังไง จะเอ๋ตัวเอง อุ้ย ปุ๊บปั๊บปั๊บ อุ้ยไม่ตาย โอ้โหโดนตัวว่ะทุกคนขออภัยขออภัยขออภัยครับขออภัยครับโดนหัวแล้วเมื่อกี้ไม่ตุยเองนะเมื่อกี้ damage แดงเถือกเลย แต่น้องเขาไม่ยอมอ่ะน้องเขาไม่ล่วงอ่ะ ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ซื้ออะไรดีวะรอบนี้ไม่อยากเล่น SVD แล้วว่า SVD มันพูดไงดีวะมันกระจอกอ่ะทุกคน อ่ะเอา AC80 กับ Woodpecker แล้วกันนะครับผมไป let's go let's go win สุดท้ายขออนุญาตเล่นปืนเม็ดเดียวหน่อยละกันนะ เฟี้ยวๆเลยจะได้แบบเฟี้ยวๆลูกซองมันโกงเกินไปนะครับ SVD ก็ ยิงช้าไปนะครับทุกคน จ้าเอ๋อุ้ยอุ้ยอุ้ยเห็นนะเห็นนะเมื่อกี้เห็นนะ อุ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยวอกเดินไม่ออกเดินไม่ออก เฮ้ยเดินไม่ออกน้องใจเย็น ใจเย็น เรียบร้อยครับผม เรียบร้อยครับทุกคน ไปเดี๋ยวเราไปหน้าล็อบบี้กันเลยดีกว่าครับผมเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับทุกคนผมไม่อยากเสียเวลาไปมากกว่านี้แล้วผมอยาก ไม่อยากคุยกับสาวคนนี้แล้วนะครับทุกคนไปเดี๋ยวเราแอบไปคุยกับสาวสัก แป๊บหนึ่งแล้วกันหน้าล็อบบี้พอหอมปากหอมคอนะครับทุกคน <laughs> ไปครับผม let's go ครับทุกคน เอาล่ะครับทุกคนมาอยู่หน้าล็อบบี้แล้วครับผมเดี๋ยวเราส่งอีโมจิอะไรให้สาวสักอันละกันเอ้ยลองถามดิ เธอจะให้อะไรเรานะ นี่จัดไปเฟี้ยวๆเลย <laughs> เอาดิโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสาวอมยิ้มมาว่ะเฮ้ย อะไรล่ะครับนี่เธอจะให้เราแล้วทุยโอ้โหลนขออภัยทุกคนเฮ้ยเธอจะให้อะไรเรานะ จะให้ ดูอะไรนะนี่ <laughs> ให้เอ้ยฟอร์มาเดี๋ยวรู้เลยจริงเปล่าจริงเปล่าอ่ะ จริงเปล่า <laughs> เอ้ยกูแม่งบุญกูจริงๆเลยเนาะเอ้ยตบไอ้ท็อปทำงาน อันนี้งานหูจริงด้วยหูทุกคนผมพูดเลยนะตอนเนี้ย ขนลุกเว้ยอันนี้ขนลุกจริงแม่งแบบ ฟูบอะ เต็มตา น้องโอ้ย เอ้ยจริงใช่ไหมอ่ะ เฮ้ย เชื่อได้เปล่านี่เชื่อได้เปล่า เอ้ยทุกคน เฮ้ย บอกเลยว่าคลิปนี้นี่ หมานเชื่อได้โอเคครับโอเคครับ เดี๋ยวฟอไปนะ <laughs> โอ้โห ไปทุกคน เดี๋ยวผมไปอัดคอนเทนต์อื่นต่อก่อนละกันนะครับทุกคนสำหรับคอนเทนต์นี้ก็ประมาณนี้แหละนะครับทุกคนคลิปนี้ก็พี่ท็อปต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับและก็นะครับสำหรับคลิปหน้านะอยากให้พี่ท็อปทำคลิปอะไรอยากให้พี่ท็อปทำคลิปแนวไหนก็รอติดตามรอรับชมได้เลยนะครับทุกคนส่วนคลิปนี้ก็ใครจะอยู่ก็อยู่ครับผมไก่ปูครับบ๊ายบายครับทุกคนรักทุกคนเช่นเคยครับผมจุ๊บๆครับบ๊ายบาย ปิ้ว